ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย พากันคำนึงถึง พุทธภาษิต ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงไว้ภาษิตหนึ่งว่า เอถะปัสสะสิมังโลกังจิตตังราชถูปมัง ยถาพลาวิสีนันตินัตถิสังโฆวิชานตัง อันนี้เป็นภาษาบาลี ที่เป็นภาษาอินเดียที่เขาใช้กัน แปลเป็นภาษา แปลแปลแปลเป็นภาษาไทยว่า สูทั้งหลาย หรือว่าท่านทั้งหลาย จงมาดูเถิด ซึ่งราชรถ อันคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ท่านทั้งหลาย ถ้าคำนึงถึงภาษิตนี้ท่านจะรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกนี้ ปรุงแต่งกันขึ้นอย่างสวยงาม สารพัด แต่ว่า เป็นสิ่งที่ สร้างขึ้น สิ่งใดต่างๆนี่ก็เรียกว่าสร้างขึ้น สร้างขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเพื่อส่งเสริมกิเลส เพื่อส่งเสริมให้เกิดกามกิเลสให้มากขึ้น เมื่อเรามีกิเลสอยู่เท่านี้ยังไม่พอ แต่จะพยายามส่งเสริม สิ่งนี้โดยที่ไม่หาวิธีมาเป็นเครื่องลดระดับกิเลสเหล่านี้ลงบ้าง ใช้แต่ ความมีกิเลสนั้นแสดงออกให้เห็นปรากฏว่า โลกนี้มันสวย วิไล เรียกว่าสีวิไล พระองค์ได้ตรัสว่า เอถาปัสสะสิมังโลกังจิตตังรัชถูปมัง เหมือนกันกับราชรถ คำว่าราชรถนั่นน่ะ ก็คือ สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาความจริงนั้นน่ะ มันก็คล้ายๆกันกับเกวียนที่มีล้อ เหมือนกับเกวียนนั่นแหละแต่ว่าเอาเครื่องมาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามน่ารักขึ้น ดุจจะคนทั้งหลายที่พากันตกแต่ง ให้กิเลสเนี่ยมันพองตัวขึ้น ไม่ใช่มันพองตัวอันเดียวเท่านั้นพองตัวมาทั้ง ความโลภความโกรธและความหลง สิ่งเหล่านี้จะล้วนแล้วแต่ ตรงกันกับที่ว่าตกแต่งขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นเครื่อง ยั่วยั่วเย้า ให้กิเลสนี้พองตัวกันขึ้นมาเรื่อย และทีนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัสต่อไปว่า ยถาพลาวิสีนันติ คนโง่ทั้งหลาย หลงอยู่มองด้วยความหลง ความ มองด้วยความหลงพลาวิสีนันติ นัตถิสังโฆวิชาณตัง แต่ผู้รู้ หาข้องอยู่ไม่ ผู้รู้ก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่ประดับประดาขึ้นมานั้น เป็นเรื่องที่จะพอกพูน ความโลภความโกรธความหลงนี้ให้มากจนกระทั่ง หน้ามืด เรียกว่าเหมือนกันกับคนหูหนวกตาบอด ที่หลงคลำกิเลสอยู่ นี่นี่คือความหมาย แล้วก็ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ก็หมายความว่า ถ้าผู้ใดมีจิตตั้ง คิดว่าจะบรรเทา พวกกิเลสนี้ลงได้ตามลำดับ ก็หมายความว่ามองมองดูหนทาง ที่พระพุทธเจ้าได้แนะนำไว้ ที่พระองค์แนะนำไว้นั้นคือ มรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดนั้นพระองค์ทรงแสดงเพื่อให้พวกเราเดินทางสายกลาง อย่าไปหลงมากจนเกินไปแล้วก็อยู่ในโลกด้วยความสงบ พระองค์เริ่มต้นด้วย สมาธิหมายความว่า สัมมาสมาธิสัมมาสมาธินั้น มีอยู่ที่พระองค์ได้แสดงว่าสัมมาสมาธิ มีแค่ไหนถึงเรียกว่าสัมมาสมาธิ ที่เรียกว่าสัมมาสมาธิพระองค์แสดงฌานสี่ ตามปกติแล้วฌานมันจะมีแปด ปฐมฌานทุติยฌานจตุตติยฌานจตุตถฌานเรียกว่าปะรูปฌานเรียกว่ารูปฌาน ส่วนอีกสี่นั้นเป็นอรูปฌาน แต่ว่าพระองค์นั้นได้ทรงตรัสถึงหนทางกลางก็คือเอาเฉพาะปฐมฌานถึงจตุตถฌานแสดงไว้ชัดเจน และปฐมฌานถึงจตุตถฌานนั้นเป็นสมาธิขั้นพื้นฐาน พื้นฐานที่จะ รองรับจิตใจของคนเรา คนเรานั้นจะไปขึ้นต้นไม้ทางยอดไม่ได้จะไปกระโดดเอายอดเลยไม่ได้จำเป็นจะต้องไต่บันไดขั้นแรกขึ้นไป การไต่บันไดขั้นแรกขึ้นไปนั้นก็จะต้องไต่ให้ถูกบันได ไม่ใช่ไปไต่ผิดบันได เพราะฉะนั้นหนทางกลางนั้นคือการไต่ถูกบันไดคือเรียกว่าพอดีพอดีบันได แปลอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามัชฌิมา มัชฌิมาปฏิปทานั้นแปลว่าทางพอดี แม้ว่า จะไม่ต้องแปลว่าเป็นทางกลางก็ได้ แปลว่าเป็นทางพอดีก็รู้จักว่าบันไดบันไดมันจะขึ้นทางไหนแล้วก็เหยียบบันไดไป อย่าให้พลาดถ้าเหยียบพลาดมันก็ตกบันไดขึ้นเรือนไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้สัมมาสมาธิเพื่อที่จะเป็นบันไดตายขึ้นไป เมื่อตายขึ้นไปจนกระทั่งถึงอริยสัจแต่ในเมื่อ เรามีความสามารถแค่ไหน ก็จะต้องดูความสามารถของตน ไม่ใช่ว่าจะก้าวขึ้นไปทีหนึ่งห้าขั้นแปดขั้นมันก็ต้องพลัดตกบันไดแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องไต่ไปทีละขั้น เมื่อไต่ไปทีละขั้นก็หมายความว่าเรารู้จักวิธีการทำสมาธิ การทำสมาธินี้จุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์ก็คือต้องการสะสมพลังจิต การสะสมพลังจิตนี้เมื่อมากขึ้นมากขึ้นก็สามารถที่จะมี จะเป็นสติปัฏฐานก็ได้ จะเป็นอิน พละห้าก็ได้จะเป็นอินทรีย์ห้าก็ได้ จะเป็นโพชฌงค์เจ็ดก็ได้จะเป็นมรรคแปดก็ได้ก็ไต่กันไปเรื่อย นี่คือผู้รู้ หมายความว่าผู้ที่รู้แล้วถ้าอยากว่ายังไม่ได้เข้ามา ในหนทางกลางมัชฌิมาปฏิบัติ ท่านยังไม่ได้เป็นผู้รู้ แต่เมื่อเข้ามาถึงหนทางที่เป็นเป็นทางปฏิบัติแล้วปฏิบัติสมาธิสัมมาสมาธิแล้วท่านจะได้เป็นผู้รู้ เรียกว่าเปิดหูเปิดตารู้แล้วว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูก เมื่อเป็นเช่นนั้นชีวิตของท่านก็จะเกิดมีความหมายขึ้น เพราะคนเรานั้น เเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย เราก็อยู่กันได้ไม่กี่สิบปี เราจะไม่แก่เหรอเดี๋ยวมันก็ต้องแก่เราจะไม่ตายเหรอมันก็ต้องตาย จะไปอยู่ได้ยังไงเราก็เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราตายมาเท่าไหร่ แล้วเราเองก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยถ้าหากว่าได้เดินสายกลางได้เดินเป็นผู้รู้เสีย หูตาก็สว่างขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่า สูเจ้าทั้งหลาย พาเห็นราชรถพากันหลงอยู่ในราชรถราชรถจิตสังราชถูปมาอุปมา ข้อนี้ท่านอุปมาอุปมาว่า พวกเราทั้งหลายพวกคนโง่ทั้งหลายเนี่ย กำลัง เข้าใจผิด กำลังพากันหลงเหมือนกับราชรถ เขาตกแต่งเอาขึ้นมาเมื่อตกแต่งขึ้นมามันก็ ไม่ใช่ของจริงคือมันตกแต่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าอนิจจังมันไม่ใช่ของจริง เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็เลยไปตกอยู่ที่ว่า คนเขลา คนโง่ก็คือคนเขลา คนเขลาหมกอยู่ หมายความว่าผู้ที่หูตาไม่สว่างก็หมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ผู้รู้ก็คือผู้ที่เริ่มดำเนินการเข้าสู่สมาธิสัมมาสมาธิแล้วก็ไต่เต้าไปเรื่อยๆ ตามความเป็นจริงนั้น สมาธิ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วมนุษย์ทั้งหลายมีสมาธิธรรมชาติอยู่แล้ว แต่สมาธิธรรมชาตินั้นช่วยพอเพียงเป็นมนุษย์ไม่ได้มีพลังมากเกินไปกว่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราได้มาปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทา คือสมาธิเริ่มไปตั้งแต่ปฐมฌานถึงจะสุตฌานได้แล้วก็เรียกว่าเดินสายกลาง ก็ถือว่าได้มาเป็นผู้รู้ กำลังจะมาเป็นผู้รู้เพราะเดินสายกลาง เพราะฉะนั้นมัชฌิมาปฏิปทาพระพุทธเจ้าแสดงว่ามัชฌิมาปฏิปทา หนทางกลาง จะเป็นที่ เจริญ แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ด้วยเหตุดังกล่าวความประมาทความเขลานั่นคือความประมาทอย่าให้มันเกิดขึ้นแก่เราขอให้พากันมีสติและปัญญาพิจารณาให้ตนของเรานี้สร้างความเจริญ เราก็จะถือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเราก็ได้ทำความดีให้แก่ตนเราและทำความดีให้แก่ท่านผู้อื่น ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์สวัสดี
สาธุ